สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมจูบแรกกับผีซอมบี้ค่ะ อี พี สี่ เราได้ฉากจบของแจม เราได้ฉากจบของพอฟฟิน แล้วเราก็ได้ฉากจบของวีเล วีเนกามาแล้ว มาดูกันว่าคราวนี้เราจะเอาฉากจบของใครเอ่ย อืม ปั๊บปั๊ม อืม สุนัข ฉันว่าฉันเห็นเด็กน่ารักคนหนึ่ง อยากลองไปจีบดู ว้าว ในที่สุดก็ยอมรับแล้วเหรอว่าอยากจีบใครสักคน คงงั้นแหละ ไม่มีปัญหา มีปัญหาหรือไง เปล่า ไม่มี แค่ดีใจกับเธอ เธอดูขี้อายมาก มากจนรู้สึกผิดที่เอาแต่คะยั้นคะยอเธอ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เธอต้องการแล้วก็ ฉันก็คอยสนับสนุนเธอเอง เป็นแมวที่จะคอยสนับสนุนเธอยังไงล่ะเหมียว และจะไม่เข้าไปเกะกะด้วย โชคดีนะ แจม ฉันคิดว่าเธอมาเพื่อช่วยฉันนะ อย่าเพิ่งรีบหนีไปสิ อ่า สุนัขสาวกำลังมาทางนี้ โอ้เฮ้ เธอ ฉ-ฉันเหรอ ยังไม่มีอะไรทำใช่ไหม โอเค งั้นมาด้วยกันหน่อยนะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบโดนเด็กผู้หญิงน่ารัก น่ารักลากไปหรอกนะ แต่ว่า เราจะไปที่ไหนกันกันงั้นหรอ ข้างนอกไง มาด้วยกันที มาด้วยกันที มาด้วยกันทีนะ แต่ว่าเรากำลังจะออกไปข้างนอกกันสินะ อ้าว ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ตลอดเลย ทุก part ขออย่างเดียวเลยได้ไหม อย่าเด้งออกเลย ขอร้อง <laughs> ขอร้องนะ ขอร้อง เฮ้ย ขอร้องไปก็ไม่ได้อะไรเพิ่มหรอก เฮ้ย เดี๋ยวตัดฉากก่อน ขอบคุณนะ auto save <laughs> ไป เราจะตามไปกับเธอด้วยเลย โอเค งั้นไปกันเถอะ มีสุสานอยู่ที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย นี่เฮี้ยนกว่าแจมเล่าให้ฟังอีกนะ ถึงจะคิดว่าเป็นบ้านของปีศาจก็เถอะ เดาว่ามันคงสวยสำหรับพวกเขาละมั้ง ไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ฉันได้อยู่สองต่อสองกับเด็กคนนั้นแล้ว นี่ เออ ส สูเดิล สูเดิลสินะ บอกทีได้ไหมว่าเรากำลังหาอะไรอยู่ ฮะ ฉันยังไม่ได้บอกเหรอ ก็ว่าทำไมถึงยืนมึนแบบนั้น ฉันแค่ต้องการคนช่วยหาตามหากระดูกน่ะ กะ กระดูกงั้นเหรอ ใช่ พอดี เจอกระดูกตอนที่มาคราวก่อน รู้ไหมว่ากระดูกนั่นน่ะเคี้ยวมันสุดๆเลยนะ เลยล่ะ ฮะ อะไร เธอก็ชอบกระดูกเหมือนกันงั้นเหรอ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีแม่มดคนไหนเข้าใจด้วย อ๋อ ก็ดูสมเป็นสุนัขดีนะ เจอเลี่ยม นี่เจอกระดูกในที่แบบนี้มันเจ๋งดีนะ เสียใจด้วยที่สิ่งวิเศษแบบนั้นหายไปนะ เธอชอบกระดูกเหมือนกันเหรอ ไม่คิดเลยว่าจะมีแม่มดคนไหนเข้าใจฉันด้วย ฮิฮิ งั้นฉันพามาถูกคนแล้วสินะ แจ๋วเลย อ่า เธอจับมือฉันด้วย ถึงแป๊บเดียวก็จริง แต่เหมือนจะไปได้สวยอยู่นะ อ่า นี่มันมืดเกินไปแล้ว ตอนต้องการทำ ทำไมพระอาทิตย์ถึงไม่ขึ้นมากันนะ โอ้ ฉันว่าฉันพอช่วยได้นะ ฉันเป็นแม่มดแสงน่ะ โห งั้น ก็ งั้นเธอก็ทำให้มันสว่างขึ้นได้สินะ แน่นอน รอแป๊บนึงนะ โห นี่ช่วยให้หาของง่ายขึ้นเลยนะเนี่ย เจอแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ติดกับกระดูกชิ้นอื่นๆเลย มีกระดูกชิ้นอื่นๆด้วย นี่ไง นั่นไง มาอยู่ในหลุมศพที่โดนขุดนี่เอง ไง โถเอ้ย นี่กลับมาขโมยต้นขาฉันสินะเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมะ กะกระดูกพูดได้ ถึงจะดูคล้ายแต่ก็ยังไม่ตายนะเฟ้ย ฉันแค่เป็นคนดูแลสวนเท่านั้นแหละ งั้นรูปลักษณ์ภายนอกคงเป็นเวทลวงตาสินะ โครงกระดูกคะ ขอร้องล่ะ ค่ะ ให้ฉันได้เคี้ยวกระดูกนั้นต่ออีกหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละ ฉันจะบอกเธอ มันไม่ใช่กระดูกจริง คุณผู้หญิง อะไรนะ นี่มันต้มตุ๋นกันนี่นา โถ่เอ้ย ฟังไม่เป็นท่าเลย แต่ยังไงก็ขอบคุณเธอมากมากๆนะ ขอละเทได้แล้ว เอ๊ะ นี่ฉันได้รับคำขอบคุณด้วยกันเหรอ ต้องขอรางวัลแล้วจังหวะนี้ <laughs> จะตอบอะไรดี ฉันไม่ทำอะไร ถ่อมตัวไว้ก่อน ถ่อมตัวไว้ก่อน แต่เด็กคนนี้เป็นเหมือน ถ้าพูดไม่บอกตรงๆก็จะไม่รู้อะดิ ไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะ โอ๊ย ไม่ต้องถ่อมตัวก็ได้ อืม น่ารัก อืม อย่างน้อยก็แปลว่าเราเลือกถูกช้อยสินะ อ่า นี่คือคำขอบคุณในภาษาสุนัข สุนัขยังไงล่ะ เธอจูบทุกๆคนแบบนี้งั้นเหรอ ตอนที่อยากขอบคุณใครสักคน ก็นะ คิดว่าเธอคงเป็นกรณีพิเศษละมั้งนะ ปะ เอ๊ะ แบบไหนงั้นเหรอ ก็เธอดูเหมือนอยากให้ใครสักคนเข้ามาคุยด้วยนี่นา หรือไม่ก็อยากใช้เวลากับใครสักคน นั่นแหละ ทำไมฉันถึงได้ลุยโลด เพราะว่าทุกคนควรสนุกในงานเลี้ยง แต่เธอดูไม่เป็นอย่างนั้น ค่ะ แค่มองภายนอกบอกได้ขนาดนั้นเลยงั้น ไปงั้น ที่ฉันบอกก็คือ ฉันอยากจะสนุกกับเธอน่ะ เธอจะได้มีอะไรทำ แล้วก็จบด้วยที่เธอ แล้วก็จบที่เธอช่วยฉันไว้ได้มากเลย นี่เธอชื่ออะไรงั้นเหรอ มาซิแพน มาซิ มา โอ้ อย่าบอกนะ ว่าเธอเป็นแฟนของแจมน่ะ ขอโทษที่เลียหน้าเธอเมื่อกี้นะ <laughs> มาไม่เป็นไร แล้วนางเป็นแค่เพื่อนของฉันน่ะ เดี๋ยวนะ มีคนคิดว่าเราเป็นแฟนกันด้วยเหรอ คือไม่รู้สิ แต่ถ้าได้ถ้าไม่ได้มาเดทกัน ถ้าไม่ได้มาเดทอยู่ก็คงไม่เป็นไรละมั้ง หรือเป็นละมั้ง หรือเป็นละเนี่ย ฉันไม่อยากให้นางโกรธฉันนะ ฉันไม่คิดว่านางจะโกรธนะ เดี๋ยวนะ ก็จริงสิ นางไม่ใช่คนขี้หึงนี่นา งั้นโล่งอกไปที คิด คิดว่าเพิ่งบอกเธอไปนะว่าเราไม่ได้คบกัน พยายามจะสื่ออะไรล่ะเนี่ย เอาเถอะ เอาสิ ไปทำงานต่อกันเถอะ ตอนนี้ยังไม่มืดมากหรอก ใช่แล้ว ใช่แล้ว ต่อไปเธอจะได้ช่วยสามีฉัน เธอจะได้ช่วยฉันหาเงินจริงๆเหมือนกัน เอาเถอะงั้นไปหาสิ่งที่เรา อุ้ยน่ารัก ฉากจบ ซูเดน ควรอ่านว่าสูเดนดีไหมเนี่ย งั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้ กับจูบแรกกับผีซอมบี้ อี พี สี่ ปุ๊บ